สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปอุ๊ชิตับ Channel นะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้กักตัวเสร็จเรียบร้อย สิบสี่ วันตามมาตรการของชุมชนนะ ก็ตอนนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วพี่น้องก็เก็บข้าวเก็บของเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ก็เลย มาเก็บฟัก โอ้โหครับเรียกว่า ฟักซ่อนครับ ฟักซ่อน มันซ่อนอยู่ไม่ไม่ไม่เห็นตอนที่มันยังเล็กๆ มาเห็นในตอนที่ลูกมันใหญ่แล้ว ก็เลยตอนนี้มันแก่แล้วต้องเก็บไว้ทำขนม เดี๋ยวเราไปเก็บกันกับเด็กๆพี่น้องอ่ะดูกล้องหน้าแล้วกันครับ อ้าวนี่ครับไปแล้วเด็กๆครับไปแล้วนี่โอ้บักกะโด โอ้ย <laughs> พี่ตังแล้วก็พี่ไม้ไหนอะ
นี่ไงวะ นี่ไง
เจอบอบะ อินทผลัมครับปลูกไม่กี่เดือนเองดูนะ
นี่ครับ นี่นี่
โอ้แค่นี้เอง ไหนลูกบางใหญ่อ่ะ อู้
โอ้ เดี๋ยวมาดูลูกบักใหญ่ก่อน
ลูกบางใหญ่
ใหญ่มากๆบนหนาวเลย
ลูกบางใหญ่
บนหนาวเลย
ไหน ต้องเดินฝั่งนี้ครับ
หน้าเลยบง
นี่ก็เป็นสวนหลังบ้านครับพี่น้องครับ
เจอน้ำ
อู้ ลูกบางใหญ่เลยครับเนี่ย ไม่เห็นไม่เจอเอาเอามีดมา เอามีดเอามีดกับผ้ามามันมันมีหนามอู้สองลูกเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่ครับ
โอ้โห
ใหญ่เบิกเลอเลยครับนี่ครับ มันมีหนามมันมีขนขนหนามคัน อุ้ยดูครับพี่น้อง
อาจารย์เดี๋ยว จะ
ฟักสวยๆงามๆนู่นนู่น ข้างล่างก็มี
โอ้โหใหญ่มากมาก
ใหญ่มากใช่ไหมน้องสตัง
ใหญ่มาก
เออไม่เจอมาในตอนลูกอ่อนๆนะลูกอ่อนๆเนี่ยเอาไปเอาไปแกงเอาไปต้มโอเคพี่น้องเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวหาอุปกรณ์เก็บก่อน ก็นี่คืออุปกรณ์การเก็บเมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วสองลูกครับนี่เป็นฟัก นี่ครับ ก็ตอนนี้ต้นมันลูกมันแก่แล้วก็เอาไว้ทำขนม นี่ครับลูกบักใหญ่ วิธีการเก็บก็ต้องมีผ้าครับผ้ารองเพราะว่าตัวนี้มันจะมีเสี้ยนหนามขน ขนมัน แข็งนี่ครับตัดอย่างนี้ครับง่ายๆนี่พี่น้อง ลูกบักใหญ่ ก็ไว้ทำ ขนมครับขาย นี่ครับก็ใครเจอเจอผมขายขนมตรงไหนก็ช่วยอุดหนุนด้วย นี่ครับเดี๋ยวไปดูกันพี่น้องว่าเมื่อกี้สามลูกลูกใหญ่ๆไหมไปดูกันครับ อ่าพี่น้องนี่ครับผลงานสามหน่วยใหญ่ๆ นี่ครับฟักโอ้ยดูครับ มีแต่บักใหญ่เลยครับพี่น้องนี่เมื่อกี้อันนี้ใหญ่สุดครับหลายกิโลเลยครับนี่ครับ ก็ <laughs> ใครสนใจอยากซื้อไปทำขนมก็ ติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าไม่มีใครมาซื้อเดี๋ยวผมก็จะทำขนมไปขายเองนี่ครับ ใครเจอเจอก็ ช่วยอุดหนุนด้วยแล้วกันอุ๊ชิตับมาอยู่บ้านแล้วไม่มีงานทำแล้ว ก็มาลุยงานตัวเองแล้วนี่ครับจะทำ ขนมฟักทองขนมฟักนี่แหละขาย <laughs> โอเคครับผม ก็เจออุ๊ชิตับที่ไหนก็ทักทายได้ครับเอ่อวันนี้อุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดตะพึดตะพือให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ